มอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารอืดจุกเสียดแน่นนะครับทางวินัยวีระภุชงค์ครับด้วยการสนับสนุนครับ
เอาละครับคู่นี้นี่สูงยาวตั้งรับก็ยังไม่รีบนะครับแต่ว่าจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับมวยอาวุธหนักๆแรงๆแบบนี้นี่
นะครับธีระพัฒน์ อึ่งอุบลนะครับฟอร์มล่าสุดนี่น็อกใจแอนเจดีมวยไทยยก2ครับ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลสจออยรัตโนครับสจที่จังหวัดอุบลนายกใจอบตบ้านม้าอยุธยานะครับและที่ขาดไม่ได้สสรักอยุธยาด้วยครับแหมวันนี้เจอของหนักเลยครับ
หรือเปล่านี่ครับแม่พอโดนเข้าไปหนักๆแรงๆมันโมโห
ครับธีระพัฒน์โอ้นี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับมวยเข่าแต่ว่ามีหมัดมีศอกอันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะเพชรศิรินะหนุ่ม
นี่มี3คู่ฮอตเพชรยินดีเกียรติเพชรด้วยนะครับ ที่ทำให้คู่ในฝันคู่แปลกๆนี่เกิดขึ้นในเวที
ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF 5 ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนรากระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยและสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน
จะชิงเดินด้วยครับธีระพัฒน์ขยับเข้าไปออกแข้ง ตีนะครับมีจิ้มลำตัวก่อนด้วยนะครับเพชรศิริ
อย่างที่ผมเรียนไปครับคู่นี้เป็นคู่แรกโบ๊ทของเรานี่จะแหมเสีย 25,000 นี่สูงมากๆครับโอ้ยก2ซัดกันแบบนี้เลยครับมา ดูในกันหน่อยครับตีไปเลื้อยเลื้อยเลื้อยกันอยู่ครับ ธีระพัฒน์มุมแดงนะครับลูกศิษย์พี่อึ่งครับ ส่วนน้ำเงินเพชรศิริเกียรตินิเวศแหมประเภทตี
มันต้องลุ้นแล้วครับใครจะโดนของใครก่อนครับ อู้ศอกศอกศอกมาครับเพชรศิริโอ้แต่ว่าธีระพัฒน์
ครับเอาธีระพัฒน์ไม่สนเปิดเกมบอกแข้งขวา
กันไม่ถูกแล้วครับเอาโดนศอกแล้วครับ
โอ้ย
ศอกใกล้ๆครับ โอ้นับยุติการชกครับโอ้โหจบยก2ครับ
25,000 บาทผู้ชนะของเราครับเพชรศิริเกียรตินิเวศครับโอ้โห ศอกเดียวไม่เหลียวแลเดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นบ้าง